บทที่ 1 ระบบพิกัดเชิงขั้วและก็สมการอิงตัวแปรเสริม คราวนี้เป็นหัวข้อที่ 1.3 กราฟของสมการในระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับ วิธีการเขียนกราฟ ในระบบ พิกัดเชิงขั้วสามารถทำได้โดย 1. กำหนด ค่ามุมเซตาเพื่อคำนวณ หาค่า r ในที่นี้ข้อจำกัด การหมุนของมุม แค่ 1 รอบนะครับหรือไม่เกิน2พายนะครับ หมายเหตุเรานิยมใช้ตาราง เพื่อแสดงค่าที่คำนวณได้นะครับ ข้อ2นะครับ จากนั้นนำค่า r และก็มุมเซตาที่ได้ไปวาดกราฟ <coughs> ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่าง 1.3-1 จงวาดกราฟของ r <coughs> เท่ากับไซน์เซตา วิธีทำนะครับ เราจะกำหนดค่ามุม เซตาตั้งแต่ 0 ถึง 2 พาย ในที่นี้ขอเป็น เรเดียนนะครับ จากตารางก็จะเห็นว่า ค่ามุมเริ่มต้นที่ 0 องศาพายส่วน6พายส่วน4พายส่วน3พายส่วน2 2พายส่วน3 5พายส่วน6พาย จากนั้นก็จะเป็น7พายส่วน6 4พายส่วน3 3พายส่วน2 5พายส่วน3แล้วก็11พายส่วน6แล้วก็สุดท้าย2พายนะครับ มาดูค่าเซตาที่ 1 0 องศานะครับจากโจทย์เราก็แทนเซตาด้วย0ก็จะได้รัศมี r มาเป็น0นะครับแล้วก็นำไปพลอตก็จะได้จุดที่ จุด ขั้วนะครับ ต่อไปเซตาเท่ากับพายส่วน6แทนลงในสมการโจทย์ นะครับก็จะได้รัศมี r เท่ากับ 0.5 ก็นำไปพลอตในกราฟนะครับที่ มุมพายส่วน6ระยะรัศมี 0.5 ที่มุมพายส่วน4แทนลงในตัวโจทย์ก็จะได้รัศมี 0.7 นะครับก็นำมาพลอต นะครับ จากนั้น มุมพายส่วน3นำมาแทนค่าก็จะได้ 0.86 เราก็นำมาพลอต ต่อไปมุมพายส่วน 2 แทนค่าลงในโจทย์นะครับ ก็จะได้รัศมี r เท่ากับ 1 นำค่าที่ได้มาพลอต มุมต่อไป2พายส่วน3นะครับ แทนลงในโจทย์ก็จะได้รัศมี 0.86 ก็นำมาพลอต เช่นเดียวกันนะครับ มุมถัดไป5พายส่วน 6 ก็จะได้รัศมีออกมา 0.5 ก็นำมาพลอต มุมถัดไปมุมพายนะครับ แทนลงในไซน์พายก็จะได้รัศมีเป็น 0 คราวนี้ก็จะเห็นว่าจุดเนี่ย เริ่มซ้ำกับจุดที่ 0 องศา นะครับ ในที่นี้ก็จะใช้จุดสีแดง แล้วก็ล้อมรอบด้วยสีน้ำเงินนะครับ มุมถัดไปนะครับ มุม7พายส่วน 6 แทนค่าลงใน โจทย์ก็จะได้รัศมีเท่ากับลบ 0.5 ที่มุม7พายส่วน 6 ซึ่งอยู่ใน quadrant ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นจุด Q prime เป็นเงานะครับ รัศมีที่วัดออกมาก็ 0.5 แต่เนื่องจากเราได้ค่า r มาติดลบ เพราะฉะนั้น จุดตัวจริงก็จะไปอยู่ที่ quadrant ที่ 1 ก็คือจุด Q นะครับ มุมถัดไป4พายส่วน 3 ก็จะได้รัศมีออกมา ลบ 0.86 อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็นำไปพลอตแทนที่จะพลอตใน quadrant ที่ 3 ก็ต้องไปพลอตใน quadrant ที่ 1 นะครับ มุมถัดไป3พายส่วน 2 ได้รัศมีออกมาลบ 1 ก็พลอต ที่เดียวกับจุดใน มุมพายส่วน 2 นะครับ มุม5พายส่วน 3 ก็ได้รัศมีออกมาติดลบ 0.86 ก็แทนที่จะพลอตใน quadrant ที่ 4 ก็ได้ไปพลอตใน quadrant ที่ 2 ก็จะเป็นจุดซ้ำเดิมนะครับ มุมที่ 11พายส่วน 6 ก็ได้รัศมีออกมาลบ 0.5 อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไปพลอตใน quadrant ที่ 2 แล้วก็มุมสุดท้าย <coughs> มุม2พาย ก็จะได้รัศมีออกมาเป็น 0 ก็จะซ้ำเดิม คราวนี้ก็จะได้กราฟ เป็นวงกลมสีแดงตามนี้นะครับ เรามาตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนะครับ จาก r เท่ากับ sin เซตา คูณทั้งสองข้างด้วย r ก็จะได้ฝั่งขวาเป็น r ยกกำลังสองฝั่งซ้ายก็เป็น r คูณ sin เซตานะครับ เปลี่ยน r ยกกำลังสองให้เป็น x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองแล้วก็ทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับ ก็เปลี่ยน r คูณ sin เซตาให้เป็น y จากนั้น <coughs> ลบ y เข้าไปทั้งสองฝั่ง ทางด้านฝั่งซ้ายก็ได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ y ทางด้านฝั่งขวาก็เป็น0ไป ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ในเทอมของ x โทษทีนะครับในเทอมของ y ก็จะได้ x กำลังสองบวกในวงเล็บ y ยกกำลังสองลบ y บวกเศษ1ส่วน4แล้วก็ลบออกเศษ1ส่วน4เท่ากับ0นะครับ <coughs> ซึ่งก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองบวก y ลบเศษ1ส่วน2ทั้งหมด นะครับ ยกกำลังสองเท่ากับเศษ1ส่วน4ซึ่งเราก็จะได้กราฟวงกลมรัศมี ครึ่งหน่วยหรือ 0.5 นะครับและจุดศูนย์กลางอยู่ที่ x 0 y เศษ1ส่วน2คราวนี้มาดูจากตัวอย่างนะครับก็จะพบว่าการคำนวณเราพบกรณีเครื่องหมายหน้า r ที่เป็นค่าลบ ก็ต้องใช้ความรู้จากหัวข้อที่ผ่านมาแล้วนะครับหัวข้อ 1.1 ในการที่จะวาดจุดลงไปในกราฟนะครับ ข้อ 2 พบว่าเมื่อมุมเปลี่ยนไปจาก 0 ถึง 2 พายค่า r จะซ้ำกัน ซึ่งทำให้เสียเวลานะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับเราก็จะมีวิธีทดสอบการสมมาตรก่อนที่จะวาดกราฟนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 1.3-2 จงวาดกราฟของสมการ ในวงเล็บ x กำลังสองบวก y กำลังสองทั้งวงเล็บยกกำลังเศษ3ส่วน2เท่ากับ2คูณ x คูณ y ก็จะเห็นว่า รูปร่างของ สมการค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ถ้าเรานำไปวาดกราฟเลยก็จะมีความยุ่งยาก เราก็จะใช้ความรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสมการของสมการในระบบพิกัดฉากกับสมการในระบบ เชิงขั้ว ในหัวข้อที่แล้วมาช่วยนะครับ เราทราบว่า x กำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสองและ x เท่ากับ r cos y เท่ากับ r sin จากโจทย์เราก็แทน ในวงเล็บ x กำลังสองบวก y กำลังสองด้วย r ยกกำลังสองแล้วทั้งหมดยกกำลังเศษ3ส่วน2ส่วนทางด้านขวามือแทน x แล้วก็แทน y ด้วย r คูณ cos เซตาแล้วก็ r คูณ sin เซตาตามลำดับ เราก็จะได้ทางด้านซ้าย r ยกกำลังสามเท่ากับทางด้านขวา2คูณ r ยกกำลังสอง cos เซตา sin เซตา นะครับ เรานำ r ยกกำลังสองหารตลอดทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายก็จะได้ r ทางฝั่งขวาก็จะได้2 cos เซตาคูณ sin เซตา ซึ่งเราก็ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณ แปลงทางด้านขวา ก็จะได้ sin 2เซตานะครับ พอเราได้สมการเป็น ระบบเชิงขั้วเรียบร้อยเราก็ใช้วิธีการที่เหมือนกับตัวอย่างที่แล้วก็คือตีตาราง ไล่มุมตั้งแต่0นะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงพายจนถึง2พายนะครับ มุมแรก0องศาแทนค่าลงในสมการโจทย์ r เท่ากับ sin 2เซตา ก็จะได้ r เท่ากับ0นะครับ r เท่ากับ0แล้วก็พลอต ลงในกราฟ มุมถัดไปพายส่วน6แทนลงไปในสมการโจทย์นะครับ2พายหารด้วย6ก็เหลือพายส่วน3นะครับ ก็จะได้ r เท่ากับรูท3ส่วน2ก็คือ 0.86 นะครับ 0.86 เราก็นำค่ามาพลอต นะครับ ตรงนี้นะครับในกราฟ มุมถัดไป เป็นมุมพายส่วน4ก็จะได้ r ออกมา 1.0 นะครับก็นำค่ามาพลอต มุมถัดไปพายส่วน3แทนค่าลงไปก็จะได้ 0.86 ก็นำ ค่ามาพลอตค่า r มาพลอตนะครับมุมถัดไป พายส่วน2แทนค่าลงไปได้ r เท่ากับ0ก็จะมาที่จุดเชิงขั้วนะครับ จุดขั้วนะครับ มุมถัดไป ก็จะเป็น2พายส่วน3นะครับ ก็คือ120องศาซึ่งอยู่ใน quadrant 2เราแทนค่าลงไปได้ r มาติดลบ 0.86 เราก็ใช้ความรู้ที่ได้เรียนมา จุดที่พลอต ก็จะไม่ได้อยู่บน quadrant ที่2แต่ก็จะอยู่ตรงกันข้ามเพราะว่า r ติดลบ ก็ได้มาตรงนี้นะครับอยู่ใน quadrant ที่4นะครับ มุมถัดไป3พายส่วน4แทนค่าลงไปก็ได้ r ลบ1นะครับ ก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันแทนที่เราจะพลอตใน quadrant 2ก็มาพลอตใน quadrant 4มุมถัดไป5พายส่วน6แทนค่าลงไปได้ r ติดลบ 0.86 นะครับก็แทนที่จะพลอตใน quadrant ที่2เราก็มาพลอตใน quadrant ที่4มุมพาย ก็แทนค่าลงไปก็ได้ r เท่ากับ0ก็มาซ้ำที่จุดขั้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะได้กราฟมา2ส่วนแล้วครับหรืออาจจะเรียกว่า2กลีบแล้วนะครับ มุมถัดไป7พายส่วน6แทนค่าลงไปก็จะได้ r 0.86 อันนี้ตัวจริงนะครับ เราก็พลอตใน quadrant ที่ 3 มุมถัดไป เซตาเท่ากับ5พายส่วน4แทนค่าลงไปก็จะได้ r เท่ากับ 1 ก็นำมาพลอตนะครับ มุมถัดไปมุมเซตาเท่ากับ4พายส่วน3แทนค่าลงไปก็ได้รัศมี r เท่ากับ 0.86 ก็นำมาพลอต มุมถัดไป3พายส่วน2แทนค่าลงไปได้รัศมี r เท่ากับ 0.0 นะครับ เราก็จะได้เป็นกลีบอีกกลีบหนึ่ง มุมถัดไป5พายส่วน3ก็ได้ r มาติดลบ 0.86 อันนี้ก็เช่นเดียวกัน5พายส่วน3ก็คืออยู่ใน quadrant ที่ 4 ตรงกับ 300 องศานะครับ แทนที่เราจะพลอตใน quadrant ที่ 4 เนื่องจาก r ติดลบเราก็ไปพลอตที่ quadrant ที่ 2 นะครับ มุมถัดไป7พายส่วน4ก็ได้ r ลบ1ก็ไปพลอตใน quadrant ที่ 2 มุมถัดไป 11พายส่วน 6 แทนค่าลงในโจทย์นะครับ ก็ได้ r ลบ 0.86 ก็ต้องไปพลอตใน quadrant ที่ 2 นะครับ แล้วก็มุมสุดท้าย2พายก็ได้ r เท่ากับ 0 ดังนั้นก็จะได้กลีบที่ 4 นะครับ ทีนี้จากตัวอย่างจะพบว่า เมื่อมุมเปลี่ยนจาก 0 ถึง 2 พายค่า r ก็จะซ้ำกันหลายรอบ ซึ่งทำให้เสียเวลานะครับ ในหัวข้อถัดไป ก็จะมีการทดสอบสมมาตรก่อนนะครับ และพบว่าวิธีการลงจุดค่อนข้างจะซับซ้อนและก็ใช้เวลานานนะครับ อย่างไรก็ตามวิธีการวาดกราฟของสมการเชิงขั้ว จะสามารถทำให้รวดเร็วและถูกต้องมากยิ่งขึ้น โดยการพิจารณาคุณสมบัติบางประการของสมการเชิงขั้วอย่างเช่น การสมมาตร การพิจารณาเส้นสัมผัสที่ขั้วเป็นต้น